ร้านเขาจัดการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อะไรอ่ะ มันไม่ friendly ยูทสรุปเขาก็จำเราไม่ได้นะครับทุกคน สวัสดีครับ ไกด์อาสาวันนี้นะฮะ เราจะอาสาทำตามคำเรียกร้องของคนต่างบ้าน เขา request เฮาฮื้อปามากิน จ่าเหลาหมูทอด ตลาดโต้รุ่งลำพูน เพราะฉะนั้นวันนี้เจมส์ก็เลยมาอยู่ที่ ลำปาง เอ้ยลำพัง เอ้ย เจมส์ก็เลยมาอยู่ที่ลำพูนนะครับทุกคน และไหนๆเฮามาลำพูนทั้งที ช่วงนี้เป็นเดือนพฤศจิกาพอดีเลยครับ ก็จะมาตรงกับประเพณีอย่างของลำพูนครับทุกคน แน่นอนประเพณีสงกรานต์โอเคเจมส์จะมากระโดดน้ำเลย วัดใจช่วงพฤศจิกาหรือช่วงยี่เป็งเนี่ยลำพูนเนี่ยก็จะมีประเพณีแขวนโคม โคมยี่เป็งนั่นเองเนาะชื่อดั้งเดิมของลำพูนเนี่ยก็คือชื่อว่าเมืองหริภุญชัย เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเจมส์จะพาทุกคนมาดูการแขวนโคมตีวัดพระธาตุหริภุญชัย ยังไม่ได้กินข้าวสักมื้อเตือ แต่ว่าเราต้องอดทนนะครับเราต้องทำตามภารกิจตามคำขอ เราต้องพาไปกินจ่าเหลาหมูทอด เจมเป็นแบบ เฮ้ย เป็นแบบถ้าไปต่างถิ่นน่ะเราต้องซื้อหวยเราชอบถูกสักใบ ทำท่าเหมือนมีเลย
มีเลยห้าสองสาม
ห้าสองสามเอาดีงี้เอาไงดีครับทุกคน
ห้าสองสามไหมลูก
เดี๋ยวคลิปนี้อาจจะเปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับไม่ใช่คลิปพามากินจ่าเหลาหมูทอดแล้วคลิปพามาซื้อรางวัลที่หนึ่งฮะ
ค่ะ อ๋อ เออดีนะรางวัลที่หนึ่งเนาะ
ทุกคนกลับกันได้ครับก็ปิดคลิปเท่านี้เราได้รางวัลที่หนึ่งเราก็หมดภารกิจแล้ว เตียนนี่คนเมืองเป็นห้องว่า เตียนสืบชะตา ประจำวันเกิดแล้วแต่ใครเกิดวันอย่างสืบชะตาภาษาไทยมันแปลว่าอย่างต่ออายุนี่หรือเปล่า ให้เราแคล้วคลาดปลอดภัย เดี๋ยวเรามา บูชาโคมกันดีกว่าครับลูกละเก้าเก้าดีครับอันนี้ต้องเลือกจากอย่างครับ ตามความชอบนะ
ตามความชอบแล้ว สีตามวันเกิดก็ได้
สีตามวันเกิดก็ได้ ว้าวเปิ้นบอกว่าให้เขาเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็อธิษฐานแล้วก็ปล่อยได้เลย ถ้าเขาแอบชอบใครอะคือเขียนชื่อลงไปบนโคม มันเป็นการทำเสน่ห์ เล็กก้องก็จะมีบริการไม้ซาว แล้วก็เอาใส่ไม้ซาวครับ เดี๋ยวเขาจะอธิษฐานแล้วก็เขาจะแขวนโคมแล้วนะครับทุกคนทุกคนทางบ้านครับไป เตรียมตัวอธิษฐานอนุโมทนาบุญไปด้วยกันครับขอให้ปีนี้ปีหน้าทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเฉพาะคนที่กด subscribe นะครับ <laughs> ล้อเล่น เนื่องจากลำพูนนะเป็นเมืองที่มีผู้ปกครองเป็นผู้หญิงด้วยนะครับซึ่งนั่นก็คือเจ้าแม่จามเทวีเดี๋ยวเราจะพาไปดูไปไหว้ไปสักการะเจ้าแม่จามเทวีกันด้วยนะครับ กาดโต้รุ่งลำพูนก็อยู่ข้างเจ้าแม่จามเทวีเลยนะครับแต่ว่า เพิ่งรู้ว่ากาดโต้รุ่งลำพูนใหญ่มาก และร้านที่น้องขอเรามาก็คือจ่าเหลาอยู่นู่นนะฮะหมูทอด ใส่ถุงกุณาเข้าแถวรับคำสั่งตามคิวและถ้าเราไม่ใส่ถุงล่ะ เราก็อาจจะท้องได้ไม่ใช่ ถ้าไม่ใส่ถุงนี่เอาคิวตรงไหนครับ
ต่อแถวด้านนู้นเลยครับ
กินกินนี่ก็ต่อนู่นใช่ไหม
ไม่ได้ก่อนนะคะรอโต๊ะว่างก่อนนะคะ
อ๋อ
โต๊ะด้านข้าง
ถ้าโต๊ะไหนว่างก็คือเข้าไปนั่ง
ตามคิวว่าไปถึงคิวเดี๋ยวเรียกครับ
อ๋อโอเค
แล้วตอนนี้มีรออยู่สองคิวครับ
โอเค
แค่นั้นเนาะ
ไม่มีบัตรคิวไม่มีบัตรคิวใช่ไหมครับ
น้องก็คือคิวที่สามอ่ะ
โอเคเขาจะจำเราได้นะครับ
จำได้อยู่แล้วครับเพราะมีแค่สามคิว
โอเค เมื่อกี้เจมโทรถามเพื่อนมาว่าเอ๊ะอะไรอร่อยเพื่อนบอกว่ามันเป็นชุดเราก็ไม่รู้เดี๋ยวเรารอดูเมนูก่อนก็ไม่เห็นใครดูเมนูนะหรือว่าทุกคนคือลูกค้าประจำหรือเปล่าเขาแบบรู้หมดสั่งหมดได้เลย
A few moments later.
สรุปเขาก็จำเราไม่ได้นะครับทุกคนเราต้องจำกันเองนะครับว่าคิวเราจะถึง งงนิดหน่อยสั่งยากนิดหน่อยเพราะไม่รู้อะเมื่อกี้งงพอมาถึงเขาก็ถามว่าเอากี่ชุดงงอีกแล้วเรามาครั้งแรกไงเราก็เลยงงอะไรเอากี่ชุด
เขาบอกทางร้านก็มีแค่เนี้ยมีสามอย่าง
เออ มีหมูทอดข้าวเหนียวน้ำพริกก็จะมีชุดเล็กชุดใหญ่ชุดเล็กก็หมูห้าสิบบาทชุดใหญ่หมูครึ่งกิโลสองร้อยมาแล้วนะครับเซตของเราหกสิบห้าบาท เขาก็จะมีหมูนะครับ มีข้าวเหนียว มีน้ำพริกน้ำพริกอะไรไม่รู้นะฮะ อร่อยเฉย จากที่ตอนแรกนะ เจมบอกเลยว่าร้านเขาจัดการไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับคนที่มาใหม่ถ้าจะมา มันก็ต้องรู้อะว่าไปทำยังไงไปยืนตรงไหนรอคิวยังไงสั่งอะไรบ้างเห็นหน้าเราดูเหมือนเป็นคนลำพูนไงก็เลยอาจจะคิดว่าเรามาบ่อยแต่พออาหารมาครับ ใจชื้นใจดีขึ้นมาเลยเมื่อกี้ยังแบบ อะไรอ่ะมันไม่ friendly ยูท ด้วยความที่เขาลูกค้าเยอะหมูเขาก็จะทอดใหม่ แล้วมันก็จะอุ่นๆร้อนๆ แล้วหมูอ่ะก็จะมีความแทรกมันครับทุกคนแล้วก็ฉ่ำๆ กัดปุ๊บก็แตกแตกแตกแล้วแล้วอะไรรู้ไหม หมูเหมือนมีการหมักด้วยน้ำปลาหรืออะไรไม่รู้อ่ะมันจะมีความเค็มในหมูที่แบบ อร่อยแล้วอ่ะไม่น่าละคนมาซื้อกัน หมูมันอร่อย น้ำพริกน้ำพริก อืม อืม เค็ม หวานนิดๆเผ็ดตามทีหลังกลมกล่อมเขาทำอาหารไม่เยอะมากแต่เขาทำอร่อย ดูนะฮะหมู โอ้ยดูความฉ่ำสิแม่ วางบนข้าวเหนียว อืม กินกับน้ำพริก อืม น้ำมันทุกคนน้ำมันหมูที่มันไหลย้อยอยู่เนี่ย อืม และเหมือนร้านจะไม่มีทิชชู่ให้ด้วยนะครับต้องมาเอง วิธีดูว่าโต๊ะไหนมาบ่อยโต๊ะนั้นจะเอาทิชชู่มาครับข้าวเหนียวหมูทอดในอุดมคติอะ แบบลำอะมองเอี้ยลำละเปิงเติมมีอย่างนัก อืมหมูนุ่มฉ่ำเค็มนิดๆที่สำคัญเลยข้าวเหนียวข้าวเหนียวจะไม่เหนียวมากแล้วอุ่นๆเหมือนข้าวเหนียวนึ่งใหม่แล้วถ้าเปรียบข้าวหุงก็คือข้าวหอมมะลิที่มันเรียงเม็ดดีๆอ่ะ มันจะไม่เหนียวแบบแข็งแยกไม่ออกอันนี้มันจะร่วนๆถ้าเรามาถ้าเราแบบขย้ำมันก็จะติดกันนิดนึง อืม เราจะไม่หั่นนะครับหมูทั้งชิ้นกับข้าวเหนียวนะฮะ แค่นี้เลยไม่ต้องจิ้มน้ำพริก อืม กินตรงมันคือ the best แต่ถ้าใครจะมาให้ดูคลิปเจมก่อนนะครับว่าวิธีคือยังไง วิธีคือเขาจะมีแถวถ้าใครจะซื้อกลับบ้านให้ไปต่อแถวถ้าถึงแถวก็สั่งแต่ถ้าใครเนี่ยจะมานั่งกินก็ดูโต๊ะถ้าโต๊ะไม่ว่างก็มองหาเจ้าของร้านที่เสื้อดำบอกเขาว่ามากี่คน แล้วเดี๋ยวเขาจะจำเราไว้ แต่เราก็ต้องช่วยเขาจำด้วยนะจำคนข้างหน้าเราว่ามีใครมาก่อนบ้างถึงคิวเขาจะพาเรามานั่งโต๊ะเขาก็จะถามเราว่าเอากี่ชุด ชุดหนึ่งเหมาะสำหรับทาน ครึ่งคน เฮ้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้า คน <laughs> ชุดละคนไปเลยเจมว่าไหนๆลูกเชียงใหม่มาถึงลำพูนน่ะทุกคนขับรถมาครึ่งชั่วโมงอ่ะ คนละชุดไปเลยแล้วนะครับสำหรับคลิป พามากินมาอะไรลำพูนวันนี้นะทุกคนก็หมูทอดถามว่ามากินอีกไหม ก็ได้ครับเพราะว่าเจมรู้แล้วว่ามันต้องนั่งต้องอะไรยังไง เราก็จะได้ไม่รุงรังที่ร้านแล้ว ไม่รู้ว่าเจมรุงรังหรือเขารุงรังก็ไม่รู้เนาะ <laughs> เจมอาจจะรุงรังเองเพราะเจมงงถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เจมด้วยนะบ๊ายบาย